ทำนายความฝัน ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นสนามกีฬา ฝันเห็นสนามกีฬาแห่งชาติ แปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายฝันนะคะ ฝันเห็นสนามกีฬาแห่งชาติ แปลว่าอะไร เหมือนจะเกี่ยวกับการตั้งครรภ์การได้ลูกเลย ฝันเห็นสนามกีฬาแห่งชาติ ฝันว่าเดินทางไป ฝันว่าเดินทางไปสนามกีฬาแห่งชาติ หรือฝันเห็นสนามกีฬาแห่งชาติ แปลว่า คนที่มีแฟนแล้วมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ได้บุตรชายอ้วนขาว มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ได้บุตรชายอ้วนขาวน่ารัก ท่านมีเกณฑ์จะได้เจอผู้ทรงภูมิความรู้ทางธรรม มีเกณฑ์จะได้ไปเจอหมอดู ได้ไปหาหมอดูเก่งๆ ท่านจะต้องระมัดระวัง ท่านจะมีปัญหาทะเลาะกับผู้หญิงที่อายุมากกว่า ท่านจะได้รับความช่วยเหลือ ได้รับความอุปถัมภ์จากเพื่อน เป็นช่วงที่ว่าท่านน่ะท้อแท้กับปัญหาที่เกิดขึ้น ท่านจะรู้สึกท้อแท้กับปัญหาที่เกิดขึ้น เป็นช่วงที่มีปัญหาคนรักเปลี่ยนไป คนรักทำตัวเปลี่ยนไปจากเดิม คนรักตีจาก เลขนำโชค ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ